สวัสดีครับ โอ้ เริ่มงวกหน้างวกหลัง <laughs> พี่เหลา
ใช่ ผมเขียนไว้ได้ละ ว่าเพียงท้องกูละตัวนั้น
<laughs> มื้อนี้ครับ
โอ้ยเนาะ
มื้อนี้พาพี่เหลาไปเล่นตม อยู่เนี่ยมันก่อน แทนแทน
แม่นบ่ ดูเบิ่ง
ยันมา
ไถหุดไม้ละดินมันกำลังบวม
โอ้ ติดแจแท้พอดีเนาะบัดนี้ ลากขึ้นบ่นี่ ใส่โรตารี่ กำลังปั่นได้หน้าเดียว เมียบครับ เมียบ เมียบ ช่วงนี้ อย่างที่เห็นครับนี่ ฝนดีครับ ฝนดี โรตารี่จมน้ำหายเลย <coughs> ถ้าเบิ่งเพิ่นสิดึงถอยหน้า เดินหน้าหรือถอยหลังครับ โอ้ย เราก็ติดปุ้งกีมานำครับ แกไปยกมันครับ เริ่มย่านแล้ว <laughs> ว่าเราเริ่มย่านแล้ว เอา แกสิดึงเบี่ยงไปพุ้นเลยบ่ อ่ะ อ่ะ ว่าเราจะดึงเบี่ยงเลยครับ รอชมครับ รอชม เพิ่นสิหว่านข้าวบ่นี่ เพิ่นสิเฮ็ดนาตมบ่หรือจั่งใด นี่ครับ กำลังปั่นได้หน้าเดียวนี่ รอบเดียวข้างแท้มานี่ เกม โอ้ อันนี้ก็น่าจะหว่านไปแล้วครับ น้ำท่วม เสียเบิดเลย เกิดแค่บ่เท่าใดครับ เกิดแค่หม่องมันบ่ท่วม หม่องท่วมก็เน่าเบิดครับ เป็นไง
เอาขอมาละ ขอนี่เลย ขอข้างนี้นะ
เออครับ หน้ามันขึ้นไปพุ้นครับ แต่ว่าไม่แกจะดึงเลี้ยวไปไหนอ่ะ
ขวาว่ะ ยันลงเลย ย้อนลงเลย ไป
ผูกโซ่แล้วครับ เอา ดึงครับ มาลุ้นครับว่าจะขึ้นบ่
รอดเลยเด้อ
โอ้โห ป๊าด รถไม่ใช่เราคือแฮงเลยวะ โอ้ <laughs> โอ้ รถป๋าเหลานี่แฮงบ่ธรรมดาครับ พอซื้ออยู่ดอกคันนี้ เออ พอซื้ออยู่ โอ้ ดึงนี่ว่ามันสิปีนขึ้นเลยครับ นี่ถ้าบ่ได้กันมาดึงนี่บ่ขึ้นเลยครับนี่ ช่วงนี้แฮงแต่หน้า ยามน้ำครับ ไปแล้วครับ แต่ว่าถ้าบักใหญ่ๆ นั่นเมีบนี่บ่ อีเปาะ แต่ว่าถ้าคันนี้จมเด้อครับเด้อ บ่ต้องห่วง แมคโครครับ ไปแล้ว ไม่เราไปใส่แล้วพุ่น โกโดโกโดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ ออกก่อนเลยครับ โอ้ เอาโซ่ เก็บโซ่ <laughs> แล้วเราว่าจมอีกเลย
ขอไปสนามอะไร
ยันม่า
ห่างก่อน
351A
เดี๋ยวห่างเลยมัน
รุ่นใหม่แล้วครับ
เดี๋ยวมาห่างอยู่เวลามันถอยมัน ถอยยังมาตีโค้งมาเลยแม่มันถอยอ่ะ อักแมวจะไหน อ๋อเขาต้องมาปีคนก่อนรอบหนึ่งรอบสอง มันมาห่างมันบอกเขาต้องถอยเข้าไปที่ทุกถอยทางกันแท้ถอยทางกันแท้หรอเนาะ รู้ว่าบักอาจารย์มัน มึงถอยลาไปเล่นขอบเลยถอยตักเลยไปได้
เรียบร้อยครับโอ้ดึงมันไปปีนขึ้นเลยครับ โอ้แห้ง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  รถปลาเรานี่แห้ง ช่วงนี้ฝนตกดีครับน้ำไหล ระมัดระวังกันจักหน่อยครับ เอากระซ้ำอยู่เนาะ บายครับ
ตลาดมันมาเลี้ยววัน อักไปมุมเดียวกันทั้งพุ่นกับตั้มทั้งพี่กับตั้มเลย มันไปได้
โอ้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 
มันบ่กวมนี่มันบ่กวมห้องกลางห้องกลางต้องกวมไปเลย
ล่อแกลงลงกลางไปเนาะ โอ้ย
เอ้ยไปนั่งน้ำมัน
น้ำมันมวนคักแล้วน้ำมัน กินน้ำมันคักแล้ว แค่สิต้มๆเหนียวๆพอปะนี่
ว่านไปซื้อ5,000
เออ
ว่ากันมีน้ำมันสีมันตันบ่ค่อยหนักปานใดเด้กันเป็นต้มเหนียวเหนียวนั่นเออหนักแท้ตัวนั้น
เออมองตัวมันนะ
นี่ทางฝั่งทั้งทีนี่
มึงไปได้กูดึงคือว่า
คืออยู่แห้งอยู่รถคันนี้พ่อซื้ออยู่นี่
กูดึงแบบนี้หลังวัน
เห็นบ่ดึงปีนขึ้นเลยบ่
ตายเลย
ขาดครึ่ง
เมื่อคืนนะไอ้ที่เขาโทรมาเมื่อคืนนะ เจ้าไปดึงยังเขาขาด
มันก็ดึงบิดมาที่รถแล้ว
ล้อรุดนะ
มันบ่เฟี้ยงหน้าขาดเลย
<laughs>
เป็นจังได๋ ขาดเลย
โอ้เมื่อคืนถ้าว่ามันมืดอยู่ผมสิไปน้ำอยู่
ก็ดึงตูดมาเลยดึงตูดล้อหน้ามาเลยล้อหน้าผม
<laughs> เจ้าไปดึงรถเขาจนว่าฟังนะอันนี้จะมียกมันต่อป่ะนี่
ไปแล้วเนาะแล้วใส่กูมือละเทียสองเทียเราก็เมียตัว
<laughs> แม่ง
ครับผมว่า โอ้ นั่นนะ
อันนี้ที่ปั้นแล้วสิบ้านตุ่มเหรอครับเรื่องไหน โอ้ โอ้ย น้ำก็หลายเนาะ
รถไถเขาจะไถ เขาไถบ่ เขาไถบ่ อะไรวะ
แม่นบ้านเจกบ่
แม่นบ่
บ้านเจกคือรถตำรวจ
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ โอ้ย เหลียวบ่เนาะ ให้นี่เนาะ
โอ้ย แต่ตรงนี้ไปบ่ได้เด้อ ตอนนี้ ตันเลยเหรอ